ค่ะ ก็เหนื่อยค่ะ แต่ถ้าเป็นที่อยู่ที่ยิมนะคะ เราก็จะนั่งพัก จิบน้ำสักนิดหนึ่ง แล้วเราก็จะหายเหนื่อย นี่ก็ให้ดูความเหงื่อ ค่ะ การออกกำลังกายในห้องมันก็จะลำบากนิดนึงเพราะว่าห้องเราแคบแล้วก็เป็นพื้นปูนซึ่งอันตรายนะคะ แล้วก็สำหรับวันนี้แค่นี้ก็เพียงพอแล้วค่ะ เราเป็นเมนด้วยนะคะ ที่เรามาออกกำลังกายวันนี้อยู่ดีๆเราก็ออกเลย เพราะว่าเราจะพิสูจน์นะคะ พอเรากิน fasting แล้ว เอ้ยไม่ใช่ พอเราตะบะแตกแล้วเนี่ย เดี๋ยวขอปิดคลิปก่อนนะคะ เดี๋ยวดูฟังคลิปต่อไปนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวคลิปนี้จะยาวนะคะ มาท่าต่อไปกันเลยดีกว่านะคะ ก็คือท่าเบสิกมาก ง่ายมาก แต่มันยากมากสำหรับเรานะคะ คือเพิ่มความแข็งแรงของกระดูก ความแข็งแรงของแขน เพิ่มกล้ามเนื้อแขนนะคะ ค่ะจำเป็นที่จะต้องทำค่ะ มันยากมากค่ะสำหรับเราคนเดียวนะ ทำทั้งหมด 60 ครั้งนะคะ